รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณลักษณ์เหมมาลานะครับ หรือครูแนทนะครับ ในวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ
วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่าง2 เมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย อาวุธต้องพร้อมตลอดเวลาหากโควิดมาเผชิญหน้าเราลุกขึ้นไปสู้อย่านั่งไว้เหงาสามอย่างรีบเอาไปสู้เตรียมพร้อมพร้อมไหมพร้อมแล้วไปสู้เลยจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่าง2 เมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย โควิดต้องแพ้ แน่เพราะพวกเรา
นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการซักผ้าด้วยมือกันแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับครูจะมีคำถามก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกันนะครับ ก่อนนักเรียนจะลงมือซักเสื้อผ้านะครับ นักเรียนนะครับ ควรทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกครับนักเรียน นะครับ ใช่แล้วนะครับ แยกเสื้อผ้านะครับ ผ้าสีกับผ้าขาวออกจากกันกันก่อนนะครับ มาข้อถัดไปนะครับ ถ้าต้องการทำความสะอาดปกเสื้อนะครับ หรือเสื้อปกเสื้อนักเรียนก็ได้นะครับ ควรใช้อุปกรณ์ใดในการทำความสะอาดครับ ถูกต้องนะครับ แปรงซักผ้านะครับ ข้อต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนต้องการประหยัดเวลานะครับ ในการซักผ้านะครับ นักเรียนควรซักเสื้อผ้าด้วยวิธีใดครับ นะครับ ใช่แล้วนะครับ ซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องซักผ้านะครับ คราวนี้นะครับเราไปดูกันนะครับว่า วิธีการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้านะครับ มีอะไรบ้าง จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
การซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องซักผ้า เป็นการทำความสะอาดเสื้อผ้าโดยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งมีเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะครับ เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้ามี2ประเภทได้แก่ เครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติ หรือถังเดี่ยว และเครื่องซักผ้าแบบกึ่งอัตโนมัติ หรือถังคู่ โดยแต่ละประเภทมีลักษณะรูปร่างและการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ เครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติ ลักษณะเป็นถังเดี่ยว มีปุ่มลูกบิดหมุน หรือระบบสัมผัส เพื่อตั้งโปรแกรมการทำงาน ฝาเปิดปิดได้ มีทั้งฝาบนและฝาหน้า การทำงานสามารถซักผ้าให้เสร็จสิ้นได้เอง ตั้งแต่เริ่มซัก จนถึงปั่นหมาด โดยตั้งโปรแกรมการทำงานเพียงครั้งเดียวก่อนซัก ซึ่งการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าประเภทนี้ ต้องมีระบบน้ำที่ดีและเพียงพอต่อการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้น จนสิ้นสุดการทำงาน และต้องใส่เสื้อผ้าตามน้ำหนักที่แต่ละเครื่องระบุไว้ เครื่องซักผ้าประเภทกึ่งอัตโนมัติ ลักษณะเป็นถังคู่ มีปุ่มหรือลูกบิดหมุน เพื่อตั้งโปรแกรมการทำงาน มีฝาเปิดปิดอยู่ด้านบนทั้งสองถัง การทำงาน การซักผ้าและการปั่นหมาดไม่สามารถทำร่วมกันได้ในถังเดียว การซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าประเภทนี้ประหยัดน้ำ แต่ผู้ใช้ต้องคอยควบคุมระบบน้ำโดยเปิดปิดน้ำเอง และเมื่อต้องการปั่นแห้งต้องย้ายจากถังซักไปสู่ถังปั่นหมาดนะครับ สารซักล้าง สารซักล้างที่ใช้กับเครื่องซักผ้ามีทั้งชนิดผง ชนิดเกล็ด และน้ำยาซักผ้าที่เป็นของเหลว ซึ่งเลือกใช้ได้ตามความต้องการนะครับ นักเรียนครับ การซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องซักผ้า นอกจากจะใช้สารซักล้างแล้ว บางครอบครัวอาจเติมน้ำยาปรับผ้านุ่ม เพื่อให้ผ้าที่ซักมีกลิ่นหอม และใส่น้ำยาซักผ้าขาว เพื่อให้ผ้าขาวสะอาดขึ้น ที่สำคัญก่อนซักเสื้อผ้าทุกครั้งควรตรวจดูสัญลักษณ์ หรือป้ายที่ติดมากับเสื้อผ้า จะได้ซักเสื้อผ้าได้ถูกวิธีและถนอมเนื้อผ้านะครับ ขั้นตอนในการซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องซักผ้ามีขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. สำรวจความเรียบร้อยของเครื่องซักผ้า ระบบน้ำและปลั๊กไฟ 2. ตรวจสิ่งของในกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากางเกง และกระเป๋ากระโปรง ถ้ามีหยิบออกให้หมด จากนั้นจึงใส่เสื้อผ้าเข้าไปในเครื่องซักผ้า โดยแยกซักผ้าขาว ผ้าสี และผ้าสีตกไม่ปะปนกัน แล้วปิดฝาเครื่องให้สนิท 3. ใส่ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาฟอกขาว ลงไปในเครื่องซักผ้า 4. ตั้งโปรแกรมการทำงานตามน้ำหนักและชนิดของเสื้อผ้า 5. เปิดสวิตช์เริ่มการทำงาน และไม่ควรเปิดฝาขณะเครื่องทำงาน โดยเฉพาะเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติ เพราะจะทำให้น้ำหกเลอะเทอะ เครื่องซักผ้าอาจชำรุดเสียหาย และเสื้อผ้าไม่สะอาดนะครับ 6. เมื่อสิ้นสุดการทำงาน นำเสื้อผ้าออกจากเครื่องซักผ้าไปตาก แล้วถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ
การซักผ้า ด้วยเครื่องซักผ้าตามขั้นตอนที่ถูกวิธีนะครับ จะทำให้เสื้อผ้าสะอาดนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ น่าสวมใส่และถนอมเสื้อผ้า ให้ใช้ได้อีกนานนะครับ นะครับ คราวนี้มาถึงการบ้านของเรากันบ้างนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือการงานอาชีพนะครับ ชั้นป.5 นะครับ ในกิจกรรมที่2นะครับ หน้าที่ 65 นะครับ และ 66 นะครับ นักเรียน ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะครับ การส่งงานนะครับ ให้นักเรียนนะครับถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวนะครับ โดยสร้างอัลบั้มใหม่นะครับ ชื่ออัลบั้มว่านะครับ การงานอาชีพนะครับ 22 ท.ค.64 นะครับ อย่าลืมสร้างอัลบั้มใหม่กันด้วยนะครับ และอย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะครับ
ได้จำไว้มีสับสน
อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนักเรียน สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อาวุธต้องพร้อม